เล่ม1ครับ โย่ทุกคนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Everything Review of the World อีกแล้วนะครับผมกับรีวิว Light Novel นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาต่อกันเลยเนาะจากคลิปที่ 1 จากเล่มของ มุมมองนักอ่านพระเจ้านะครับนะซึ่งตอนนี้ครับเราก็มี เล่ม 2 กับเล่ม 3 นะครับออกมาแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยเล่ม 2 ก็ออกมาพร้อมเล่ม 1 เนาะแล้วตัวของเล่ม 3 เนี่ยก็เพิ่งมาเมื่อวันที่ 27 เดือนที่แล้วมันก็ถือว่าออกมาเร็วมากเลยนะครับแล้วก็ตัวทางสำนักพิมพ์นะครับก็ได้มีการ confirm แล้วว่าจะพยายามออกตัวของ Light Novel นะครับของมุมมองนักอ่านพระเจ้าเนี่ยซึ่ง ออกเดือนต่อเดือนเลยก็สำหรับใครนะครับที่ ติดตามเรื่องนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นกำตังในกระเป๋าของคุณไว้ให้แน่นๆนะครับผมเพราะว่าคุณนั้นอาจจะต้องเสียให้กับมันอีกเยอะแน่มาเรามาเริ่ม แกะกันเลยดีกว่า
A few moments later.
ทุกคนครับนี่ก็เป็นการแกะออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งการพอแกะออกมาแล้วนะครับหน้าตาของตัวเล่มนะครับก็รอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวข้างหลังนะครับก็จะไม่เหมือนของเล่มแรกเนาะ ไอตัวของ ตัวย่อแต่สำหรับไอทดลองอ่านนะครับก็ยังอ่านแบบ ฟรีได้นะครับของเล่มที่1เนาะยังอ่านฟรีได้อยู่ มาดูกันดีกว่านะครับว่า ในเล่มนะครับเขาจะแถมอะไรกันมาบ้าง ซึ่งแน่นอนครับ การตีพิมพ์ฉบับครั้งที่1นะครับของ เล่มนี้เนี่ยมีของแถมให้อยู่แล้วแน่นอน มาที่เล่มนี้กันก่อนเลย ไหน โอ้ยมีในเล่มนี้สวยมากเลยนะ โอ้ นี่เปิดมาด้วยตัวของลีจีเฮเยนะครับเนี่ย แล้วนี้ก็เป็นยูจอฮยอก แล้วอันนี้ก็เป็น กิวยังมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่เล่ม2มาหาของดีกว่าเจอแล้ว โอ้นี่ก็สำหรับเล่ม2นะครับ เราก็จะมีตัวของ โปสการ์ด character นะครับของยูโจฮยอกเนาะแล้วก็จะมี ตัวของ โปสการ์ด ตัวของภาพนะครับ ของ3ใบนี้ แล้วก็ที่คั่นนะครับ1อีก1ใบสำหรับเล่ม2นะ เล่มแสงเล่ม2อะไรเล่มแสงอะไรโอเคเอาใหม่สำหรับเล่ม2นะครับเราก็จะ พักไว้แค่นี้ก่อน แต่สำหรับไฮไลท์จริงๆของคลิปนี้นะครับ เราก็จะอยู่ตัวประมาณที่เล่ม3เพราะเล่ม3เนี่ย มีของแถมที่เยอะมาก เขาบอกว่าเยอะมาก เยอะที่ว่า อยากจะเก็บสะสม ผมว่าผมต้องไปหาถุงซิปล็อกมาเก็บแล้วล่ะ มาเปิดกันดูกันก่อนเลยนะครับ เปิดกันมาในตัวของ ในเล่มนะครับ แล้วก็จะเจอตัวของยูโจฮยอกเนาะ แล้วไปอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวของ น่าจะเป็นตัวของ คิมดกจาเนาะที่สู้กับไอ้นี่ แต่เนี้ยน่าจะเป็น คิมทกจาแน่นอน มาเรามาหาของกันดีกว่า อยู่ไหนนะ โอ้โห อยู่นี่นะ อยู่นี่นะ โอ้โห โอ้โห นี่ขนาดเห็นแค่นี้ก็แน่นแล้วนะทุกคน มา หยิบกันดีกว่า โอ้โห แน่นจริง มาที่อันแรกก่อนเลยนะครับ สำหรับอันแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของที่คั่นหนังสือประจำเล่มที่3แล้วก็ตัว ที่คั่นหนังสือนะครับ ของ ยักษ์โทแคบี แล้วก็ คิมทกจา แล้วก็ตัวของ ยูโจฮยอกเนาะ ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่า อันเนี้ย แข็งพอๆกันนะ แบบ ความบางของมันเนี่ยก็ พอๆกันเลย พอๆกันเลยนะ ใช่ พอๆกันเลย ซึ่งถ้าจะให้ผมเลือกว่าเอาอันไหนมาเป็นที่คั่นหนังสือ ผมก็เลือกไม่ถูก เพราะผมไม่อยากเอามันมาคั่นมาก มา แล้วก็จะมีตัวของ โปสการ์ด character นะครับ ของยักษ์โทแคบีเนาะ นักเล่าเรื่องประจำช่อง BI 7623 ครับ ที่คิมดกจาสังกัดอยู่ ตัวกลางเชื่อมต่อระหว่างอวตารกับกลุ่มดาวต่างๆ โอเค แล้วก็จะมีโปสการ์ดนะครับ สวยนะสวยนะทุกคนสวยทุกใบเลย อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ ก็ถือว่าเยอะกว่าตัวของเล่ม2นะครับก็เยอะมากว่าแค่3ชิ้นได้ไหมผมเรียกว่า3ชิ้นแล้วกันเนาะเพราะว่ามันแยกกัน แต่ว่าอันนี้จริงๆมันที่คั่นหนังสือนะผมว่าน่าจะไป เคลือบ เคลือบตัวของพลาสติกน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราเคลือบตัวของพลาสติกเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงและทนทานกว่านี้แล้วก็เหมาะสำหรับการเก็บมากกว่านะครับแต่ถ้าสำหรับใครนะครับที่อยากจะเก็บแบบใส่ถุงที่ซิปล็อกแบบว่าเก็บแค่แบบว่าให้ดูสวยงามนะครับก็ได้เหมือนกัน ส่วนตัวลูกเล่มนะครับก็ ความหนาประมาณเหมือน กระดาษดีนะกระดาษดีกระดาษสวยกระดาษแบบลื่นมือไม่ติดแบบไม่ติด หมึกไม่ติดนะครับผม มา ก็สำหรับตัวของเล่ม2กับเล่ม3นะครับของแถมก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะซึ่งตัวของเล่ม1ก็ถือว่าแถมเยอะกว่าแล้วกันนะอันนี้ให้ผมมาเปรียบเทียบระหว่างของแถมเล่ม1 2 1เล่ม1แล้วก็เล่ม2กับเล่ม3นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าของแถมของเล่ม1เนี่ย เรียกว่า ก็ไม่ใช่ว่าเยอะมากแต่ว่าตัวแบบว่า ไอ้ที่เก็บตัวของโปสการ์ดก็สวยกว่าแล้วก็มันก็ใหญ่กว่าเนาะ มาพูดกันที่เรื่องย่อไม่สิแบบว่าหลังจากที่ผมอ่านเล่ม1ไปแล้วกันหลังจากที่ผมอ่านของเล่ม1นะครับมันก็จะเป็นการที่ตัวของ มุมมองนักอ่านพระเจ้านะครับกำลัง วางแบบว่าเนื้อเรื่องเนาะแบบว่า ระบบของเรื่องว่าจะมีอะไรบ้างตัวเอกเป็นยังไง แล้วก็ระบบของกลุ่มดาวเนาะระบบของกลุ่มดาวเป็นยังไงการใช้คอยเป็นยังไงบ้างทำไมต้องเก็บคอยอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็การดำรงชีวิตอยู่แบบเอาง่ายๆก็คือเล่มหนึ่งมันเป็นการที่แบบว่าเล่าปูสเต็ปแบบสบายๆแต่ก็ตึงๆอยู่แต่พอเข้าเล่ม2กับเล่ม3เนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแค่อ่านตัวของเรื่องย่อข้างหลังนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเข้าสู่อะไรนะศึกชุงมุชึง ศึกสถานีชิงรถไฟสถานีรถไฟ ชุงมูโรเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก็เดือดอยู่เหมือนกันนะแล้วพอจบจากเล่ม2เนี่ยแล้วก็มาสู่ของตัวที่เริ่มสเกลที่จะใหญ่ขึ้นเป็นระดับที่ว่าเริ่มมีกลุ่มดาวมากมายนะครับที่แบบว่าเริ่มโผล่หน้ากันมาเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเอกของเรา คิมดกจาก็ตึงๆอยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวของยูจอฮยอกเนี่ยก็ไม่ได้ใช่ว่าจะฟังของคิมดกจาด้วยก็เพราะว่าเขาเป็นแบบว่าคนที่ เป็นนักย้อนนะเนาะเรียกว่าผู้ย้อนกลับแล้วกันใช่ๆในเรื่องเขาเรียกว่าผู้ย้อนกลับเนี่ยก็แบบไม่ค่อยที่จะฟังใครแล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่มีความระมัดระวังแล้วก็มีความระแวงในตัวเองสูงเป็นอย่างมาก ก็เลยกลายเป็นว่าตัวของคิมดกจาเนี่ยพอจะพูดอะไรไปเนี่ยก็จะรู้เลยว่ายูโจฮยอกเนี่ยไม่น่าฟังแน่ๆก็จะใช้คำว่าแผนสำรองตลอดนะครับก็สำหรับเรื่องนี้นะครับใครที่บอกว่า ได้ยินคำว่าเราจะใช้แผนสำรองก็ เรียกว่าเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ของ ช่วงนั้นๆไปทีละนิดแล้วนะ แต่สำหรับเล่ม4เนี่ยพอหลังจากจบศึกตรงนี้เนี่ยน่าจะเข้าสู่ไอ้ช่วง เขาเรียกว่าอะไรนะ ปีศาจ10ระดับปีศาจหรือว่าช่วงแบบชิงไอ้นี่ละมั้งไอ้อะไรนะ ตำแหน่งของ ตำแหน่งไอ้เนี่ยราชาคน เขาเรียกว่าอะไรนะคน อะไรนะคุมโดมของเกาหลีก็ ในตัวของ เว็บตูนเนี่ยก็ถือว่าไปไกลแล้วมากๆนั้นน่าจะอยู่สักประมาณเล่มที่ประมาณ8ได้ละมั้งผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะ8หรือเปล่าแต่ก็ ถือว่าเนื้อเรื่องที่ถือว่าเข้มข้นแล้วก็ละเอียดกว่าในตัวของ เว็บตูนมากเลยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อ่านเว็บตูนยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็สามารถมาอ่านในตัวของนิยายนะครับให้ละเอียดมากกว่าเดิมได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะก็มาดูกันว่าเล่ม1เล่ม2เล่ม2กับเล่ม3เนี่ยมีของแถมอะไรบ้างแล้วก็ของแถมเป็นยังไง แล้วก็เนื้อเรื่องของที่ผมได้อ่านเล่ม1ไปเนี่ยเป็นไงบ้างแล้วก็พูดคุยเนื้อย่อยเนื้อย่อยอะไรเนื้อเรื่องย่อยๆของเล่ม2เล่ม3กันหน่อยๆ ครับก็สำหรับคลิปหน้านะครับ เราอาจจะรีวิวหนังก็ได้เราอาจจะรีวิวซีรีส์ก็ได้เราอาจจะรีวิวมังงะก็ได้หรือเราอาจจะรีวิวนิยายเล่มใหม่ก็ได้นะครับผมก็เพราะว่าเราคือ Everything Review of the World นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ See you goodbye ครับบ๊ายบาย เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย